มีผังอาคารขนาดใหญ่นะครับ ทางด้านทิศตะวันตกก็มีอาคารโคปุระมีแผนผังเดียวกันกับอันนี้แต่ว่าย่อขนาดให้เล็กลงนะครับ ถ้ามองไปด้านนี้ อาคารหลังนี้เรียกว่าอาคารมณฑปนะครับมันจะบดบังมันต่อจากอาคารปางประธานนะครับมันจะบดบังตัวอาคารปางประธานด้านหลังด้านหน้าที่เห็นชัดเจนนะครับ ก็คือ รูปเทพบุคคลนั่งอยู่บนเกียรติมุขนะครับ ซึ่งมันมีตำนานอยู่นะครับ จะให้เล่าไหมเนี่ย
เล่าค่ะ
เคยได้ยินได้ฟังหรือยังครับ
ไหนๆก็ ปีนมานี่ละ
ถ้าเด็กมัคคุเทศก์อยู่เนี่ยเขาจะเล่าให้ฟังเลยนะครับนี่ผมเกษียณมา2 ปีแล้วนะครับก็จึงไม่ได้เล่า หรือเราอาจจะเนื้อไม่แน่นเหมือนเด็กเพราะว่าห่างเด็กมาแล้ว ตามตำนานฮินดู
เนื้อไม่แน่น
เขาเชื่อว่าครั้งหนึ่งพระศิวะกริ้วจักรมีตัวร้ายๆตัวหนึ่งวิ่งออกจากระหว่างคิ้วของท่านตัวนี้มันจะกิ้วแล้วกัดกินทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า
ว้าว
นะครับพระอินทร์เห็นแล้วก็บอกว่าพ่อเห็นแล้ว ว่าโทษของความโกรธ มันทำร้ายมนุษย์ทำร้ายตัวเองนะครับกินทุกสิ่งทุกอย่างเหลือเฉพาะไอ้ลำตัวหรือขาก็กินไปหมดแล้วนะครับท่านจึงบอกว่าเจ้าจงไปประดิษฐานที่เทวาลัยเพื่อเตือนสติมนุษย์ทั้งหลายนะครับหลังจากนั้นก็จะมี ตัว เกียรติมุขตัวนี้นะครับหรือเรียกว่าลายหน้าการนี่นะครับไปประดิษฐานอยู่ที่เทวาลัย ที่สำคัญนะครับ อยากทราบไหมที่สำคัญคืออะไร ที่สำคัญก็คือลวดลายของปราสาทกู่กาสิงห์เหล่านี้ คนในท้องถิ่นได้ไปประยุกต์ดัดแปลงให้เป็นลวดลายเอ้บั้งไฟของเมืองศรีภูมิครับ
ฮะ
ตรงไหน ลายตรงนี้ครับ ตัวที่มันมาคาดปอกบั้งไฟเนี่ยออกแบบไปจากปราสาทกู่กาสิงห์เพราะฉะนั้นแสดงให้เห็นว่า คนในโขงเขตทุ่งกุลาร้องไห้ ได้ใช้ลวดลายทางประวัติศาสตร์ตรงนี้เป็นครู เพื่อออกแบบเป็นลวดลายเอ้บั้งไฟ ไปดูนะครับบุญบั้งไฟสุวรรณภูมิลายตัดกระดาษเรียกว่าลายกบปิ้งตัวที่เป็นลายปอกบั้งไฟก็คือตัวนี้ชัดๆเลยครับ มันจะเป็นลายรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนอยู่ตรงกลาง รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนตัวนี้จะถูกผ่าครึ่ง สามเหลี่ยมตัวหนึ่งมาวางไว้ตรงนี้ สามเหลี่ยมอีกด้านหนึ่งมาวางไว้ตรงนี้กลายเป็นลวดลายเอ้บั้งไฟตรงนี้คือชาวสุวรรณภูมิหรือชาวทุ่งกุลาร้องไห้ได้ใช้ลวดลายทางประวัติศาสตร์เป็นครูนะครับ ในการ ออกแบบลวดลายเอ้บั้งไฟ จะขึ้นมาข้างบนอีกไหมครับ หน้าบัน นะครับ มีสงสัยต้องการทราบตรงไหนอีกไหมครับ
นี่ค่ะ
จะขึ้นมาข้างบนไหม
หน้าบานนั้นนี่ค่ะ
คำถามคืออะไรคะพี่
ตรงนี้คือทับหลังไม่ใช่
ทับหลังคำถาม
โอ้
พูดผิด
อะไรคะ
ขอโทษทับหลัง
อ๋อ
ตัวนี้ทับหลังถามผมก็สอนนักเรียนอย่างนี้นะครับทับหลังคืออะไรกลัวนักเรียนจะจำไม่ได้ทับหลังคืออะไรทับหลังก็คือมาจากแผ่นหินรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดใหญ่ ทับหลังคืออะไรคือแผ่นหินรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดใหญ่วางทับอยู่บนหลังกรอบประตูนี่ไงหลังกรอบประตู
รายละเอียดได้
พูดสั้นๆว่าทับหลัง ทับหลังคืออะไร รูปแผ่นหินสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดใหญ่วางทับอยู่บนหลังกรอบประตูเรียกสั้นๆว่าทับหลัง รายละเอียดตรงนี้นะครับ ลวดลายที่เป็นทับหลังนี่นะครับจะประกอบไปด้วยหนึ่งไอตัวล้อมรอบคือลายพันธุ์พฤกษาซึ่งเป็นลวดลายที่เป็นมงคลเท่านั้นนะครับสิ่งที่ไม่เป็นมงคลพวกเราไม่เอามาเกี่ยวข้องกับชีวิตหรอกครับต้องเป็นดอกไม้พันธุ์พฤกษาที่เป็นมงคล ส่วนข้างบนคือเทพบุคคล มันน่าจะเป็นเทพบุคคลของพวกเราที่รู้จักกันคือพระอินทร์นะครับ อันนี้ผมยังไม่มั่นใจว่าเป็นพระอินทร์หรือไม่นะครับหรือเทพประจำทิศ ส่วนอันที่สองเทพพระอินทร์นั่งในท่ามหาราชลีลา ชันเข่าด้านขวา มือขวาถือดอกบัวขาบสีน้ำเงินตามตำราว่าอย่างนั้นนะครับ นั่งในท่ามหาราชลีลาชันเข่าด้านขวาส่วนเท้าด้านซ้ายนั่งในท่าสมาธิราบ กับพื้นซึ่งเป็นท่าของบุคคลชั้นสูงในศาสนาพราหมณ์ครับ ตรงนี้ก็มือจับท่อนพวงมาลัยไว้สองข้างนะครับ
สอบถามค่ะ ตรงนั้นนะคะซากของอะไรอะคะ
ครับ